อ่าสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มี เอฟ ซี ไกลบ้านครับน้องทราย มาใส่ท่อน้ำหอดเทือนครับผมสั่งหอยมาก็พอเพิ่นครับกำลังเกียอยู่พี่น้อง ของอู่กำแพงเทอร์โบครับ มาพร้อมข้อครับ กำลังสิ จัดการให้เพิ่นครับเรียนท่อเดิมออกรอให้มันเย็นก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีงานมีการครับ ปะเรือไว้พอดี ออกไม้ พอดีนางเฮ็ดเรืออยู่เฮือนนะครับ เพิ่นก็เลิกเรียนพอดีก็มาใส่นะครับผม เพิ่นก็ไม่ผมสั่งให้นะครับผมก็อุดหนุนเพิ่นประจำครับเรื่องทอทอไอเสียนะครับ อู่กำแพงเทอร์โบ เอาน้ำเพิ่นหลายใบเลยพี่น้อง ปีหนึ่งมาหน่อยใบนะครับ นี่ครับรถยังไม่ไหม้ครับผม เดี๋ยวจักสมองเราเกะ โอ้แปดร้อยห้าสิบสอง เรียนทอลั่นเลยมาสัน นี่ครับสเปคข้องามเลยพี่น้อง สุดยอด มาเบิดสุดครับถึงข้อถึงปลายสองพันหกร้อยบาท แต่ว่าเพิ่นบ่มีปลายทางครับต้องโอนเงินก่อน นี่ครับห้อยเสื่อมงามๆ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้เพิ่นพี่น้อง รอพร้อมลั่นครับพร้อมลั่น แอล สี่สิบ sp รถเพิ่งได้หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีหน่อย ปีหนึ่งพอดีครับผมอ่ะ เดี๋ยวรอทอเย็นกับสิเปลี่ยนออกให้เพิ่นครับเปลี่ยนบ่ยากครับถอดน็อต หกตัวครับนี่เบอร์สิบสองกาดขางนะครับแล้วก็ข้อทอสี่ตัวนี่ครับ ง่ายๆครับแล้วก็ต่อปลายขึ้นเลย ของผมก็งอแล้วงออีกครับคนขับเพิ่นเลยของได้งาใหม่ <laughs> เปลี่ยนแต่เงามันครับนี่ก็ให้เพิ่นเอาเงามาให้ให้นำนะครับตัวนี้ ของผมก็จะได้เปลี่ยนใหม่อีก เป็นข้อรีดลงมา สองจุดห้านะครับสองจุดห้านิ้ว ของผมกะสามนิ้วครับขั้นใหญ่ขั้นหน่อยกับสองจุดห้าคือกันครับผม อ่ะมีเลือกหลายราคานะครับติดต่อคนไปไหนใน เฟซบุ๊กอู่กำแพงเทอร์โบนะครับผม ทำการแกะพี่น้อง ช่างรถอู่กำแพงเทอร์โบครับ อ่าก็ทอ อยู่ข้างในนี่ แถมประกับไม่พร้อมนะครับทอเพิ่นยัดใยแก้วอย่างดีนะครับผม นี่ครับออกแบบมา เข้าท่าครับ นี่ใยแก้วพร้อม บ่ได้เดินตรง ตัวนี้เป็นของผมครับสั่งมาพร้อมกันเลย ทีเดียวมาเปลี่ยนใหม่พี่น้องอันงอเบิดมุนเบิดละ ดัดหน้าดัดหลังมาครับพี่ ก็สิใส่เข้าไปให้สร้าง แต่เดียดเสื่อมให้ครับ
อย่าเด้
มันแถมมาให้ตัวนี้ ใส่รับประกับ โอ้มีสติกเกอร์พร้อมโอเค เอา สติกเกอร์ให้อยู่บ่ นี่ครับ ซื้อเฟซเพิ่น ช่างรถจัดให้อู่กำแพงเทอร์โบอ่ะ มีประกับมาให้นำ ประกับ ผมทำการแสดงพี่น้องบ้านนี้เราฟังเสียงครับ อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง ครับ อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่า ผ่านผ่านครับผ่าน อัดกาวให้อย่างดีครับผม ครับ อัดซึ่งข้อซึ่ง ท่อพักนะครับครับท่อเก่าถอดออกแล้ว เพิ่นเก็บเมื่อไหร่นะครับเพื่อเป็นอะไร อ่าถือใจหลาย อยู่บ่หาว่าสันครับ ไปไถหน้าปันหน้าแทนพ่อใหญ่ จอดย่ามบ้านเขาว่าน้ำบ่อยากไปโรงเรียนเลยครับอยากไปขับแต่รถไถว่าสัน ว่าเป็นผมตะกี้พี่น้อง แต่ว่าผมบ่มีวาสนาได้มีรถคือเพิ่นนะครับตะกี้นี่จะไปขับรับจ้างวันละห้าสิบบาทก็เอา ตอนปห้าปหก <laughs> อ้าว จวดจาดครับ ถือใจนะพี่น้องมานี่สองพันหกร้อยบาทนะครับผมราคาทอพร้อมข้อนะครับ พร้อมท่อพัก ร้อยเสื่อมงามๆพี่น้อง ติดยังโอเค เย้ มากันสิกัดกันพ่อมา อ้าวเรียบร้อย จบงบสวย อ่ารอส้มตอนออกเมื่อครับ ลั่นลั่นเลยครับบานนี้ โอ้ไปแล้วพี่น้องว่ารถฟอร์ดครับบานนี้ เรียบร้อยครับใช้เวลาไม่นาน เพิ่นก็ถามให้เงินค่าบริการผมก็บ่เอานะครับ เอฟ ซี แถวบ้านน้องลูกหลาน โอ้ถือขี้งนะครับบ้านนี้ ไปมานการมานงาน ผมก็สิโมดิฟายเรือผมต่อครับสองลำกำลังเฮ็ด หางเสือพี่น้อง ตัวพรีเมียม ครับเรืองบหน่อยนะครับพลาสติก สิบฟุตนะครับผมเก้าฟุตกว่า พร้อมออกล่าล่าสีอีกหนึ่งทิปครับ มาสิไปอีกจักมือสองมือได้พี่น้อง หายาให้งัวก่อนมื้อนี้เฮ็ดงานรถไถล่ะ ครับ หากินยาสนั่นหกเจ็ดโตพี่น้อง อ่ะไว้พอๆกันไหม อี พี หน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไปทางเพจ Facebook ปอนรถไถแฟนเพจนำนะครับ สวัสดีครับผม